เดี๋ยว ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
คือว่าผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มานี่
เฮ้ยคุณ โทษครับพี่
เดี๋ยว ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณ คือว่าผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มานี่
เฮ้ยคุณ
คุณคะ เอ่อ ขอโทษนะคะ ฉันขอยืมมือถือคุณหน่อยได้ไหมคะ พอดีมือถือฉันแบตหมดนะคะ เดี๋ยว อยู่นี่ก่อน
อะไรของคุณเนี่ย
แล้วทำไมผมต้องให้คุณยืมด้วย
ฉันยืมแค่แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ฉันจะโทรหาเพื่อนฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมไม่ให้คนอื่นยืมของใช้ส่วนตัว
เอาแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณให้ฉันยืมโทรศัพท์ ฉันจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณค่ะ
นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
ก็ผู้หญิงคนเนี้ยดิ จะยืมโทรศัพท์ผมอ่ะ ผมไม่ให้ก็ยังเซาซีอยู่
คุณก็ให้เขายืมๆไปสิ
เออ ฮะ
เออขอบคุณมากค่ะ แต่ฉันไม่ยืมแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
อะไรของมันวะ
ไปเหอะคุณสายแล้ว
มือถือเขาก็อยู่นั่น แล้วมือถือที่คุณขโมยของเขามา คืออะไรอ่ะ
ก้อย
หืม
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะ
ได้สิถ่ายตรงไหน
ฉันอยากถ่ายตรงนี้
เออได้ได้แกไปยืนไป เดี๋ยวฉันเอากระเป๋าลงแป๊บนึงนะมันเกะกะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง พอไหม
เอาผอมๆนะ
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคสวยอีกรูปนะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามโอเค อ่ะ
สวยไหม
อืมชอบไหม
เออ สวยจริงอ่ะ
สวยไหม
Thank you
โอเค
ฮัลโหลที่รัก ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้นกันไหม
ได้ได้
โอเคครับ งั้นเข้าไปรอที่เดิมนะ โอเคจ้ะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไอ้คนเมื่อกี้ มันขโมยมือถือของผู้หญิงคนหนึ่งมา ผมก็เลย จะเอาไปคืนเขานะครับ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่เข้าใจคุณผิดค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่จะว่าไป ใจคุณก็กล้าเหมือนกันนะครับ อยู่ๆก็ เดินเข้ามาหาผมเลย ไม่สนใจเลยว่า ผมมีอาวุธไหม ครั้งหน้าถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้อีก คุณเป็นผู้หญิง ก็ไม่ควรเดินเข้ามาจับโจรแบบนี้นะครับ เพราะมันอันตรายครับ
ค่ะ ต่อไป ฉันจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
แล้ว คุณจะไปกับผมด้วยไหมครับ
ไปไหนคะ
ก็มือถือไปคืนเจ้าของไงครับ
อ๋อ ไปค่ะ
หญิงแกช่วยไปหาตรงนั้นหน่อยสิ
เออ ฉันหาอยู่เนี่ย
ซวยอีกแล้ว หายไปไหนนะ โอ้ยเดือนนี้มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ไม่โทรศัพท์หาย ตังก็หาย หญิง ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
แกใจเย็นก่อน เดี๋ยวก็เจอ
เอ่อ ขอโทษนะครับ มือถือเครื่องนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เจอแล้วแก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ งั้นพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
โอเคครับ